สามตัวนี้แยกตัวละสิบห้า
แยกตัวละสิบห้า
ส่งฟรีร้อยโล
ครับ
แต่ขันยกครับ เสาเก้าครับ ออกกันเอง
ถ้ายกคือสองหมื่นเก้าพันบาท
สามตัวครับ
สามตัวคือตัวละสองหมื่นเออสองหมื่นเก้าพันบาทคือสามตัวนี้
เก้าพัน เสาเก้าครับ
หานะใหญ่คือตัวละหมื่นห้า
แม่นครับ
หานะ
สวัสดีนะครับพี่หมูหันแล้วก็ช่อง เอฟ ซี นะครับ ช่องหมูหันแล้วก็ เอฟ ซี ของช่องหมูหันฟาร์มนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี พยุงฟาร์มมื้อนี้ อี พี ที่สองพอกันไว้ยังหน่อย
ครับ
มื้อนี้ทางช่องหมูหันเพื่อที่พาเบิ่งของดีของงามมีโปรให้คือเก่าครับผม
ครับว่าไงว่าว่างหันนี่ได้ขายเกือบหมดหน่อยเนาะคือหมดอยู่
เหลือตัวหนึ่งครับ
เหลือตัวหนึ่งเนาะ
จากยี่สิบเจ็ดตัว
ครับแสดงว่ากระแสตอบรับดีพอสมควรหน่อยเนาะ
ดีครับงัวตรงปก
ครับงัวทรง
ประกันตำหนิร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคครับไอ้ว่าไงว่ามื้อนี้มื้อวานนี่คือเขาไปว่าว่าสินัดกันคลิปในมื้อวานแล้ว
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อวานนี่งัวทรงขึ้นนั่นไว้
โอ้งัวบายไ่ได้ครับ
บายบ่ได้เลย
ย่านผมว่าผมว่ากล้า
ก็เลย ก็เลยอ่ายกเลิกไปก่อน
แม่นครับดีใจนะพี่น้องครับแนวทางมารับรองมาแน่นอนพองัวขันงัวดีงัวงามเพิ่นก็เลี้ยงเนาะขันสิว่าแล้วแต่ว่าขัน
ก็เลยได้มามื้อนี้ ครับ ว่าไงว่ามื้อวานเขาพอกันแล้วอยู่ร้อยเอ็ดบอกว่างัวขึ้นซื้อบ่ได้เลย
แม่นแม่นครับ แม่นครับก็จังเห็นกันนั่นล่ะ
ครับ ครับเอามานี่พี่น้องมาเบิ่งตัวแรกพี่น้องครับมานี่
จอบถมหัวผมเลยครับนี่
เป็น แม่นบ่ครับไอ้อันนี้ผมขึ้นโพ้นนั่นทรงงัวได้มื้อนี้นะครับก็คือว่าไงว่าตัวแรกเป็นงัว เอฟ หนึ่งไว้เนาะ
เอฟ หนึ่งแม่ท้องครับ
เอฟ หนึ่ง แม่ท้องพี่น้องครับตัวนี้นะครับไอ้
สาวครับ
แม่สาวท้องแรกไว้ตัวนี้
สาวท้องแรกประกันร้อยห้าสิบบวกครับ
พี่น้องครับผมว่าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เป็นงัวแม่สาวท้องแรกครับตัวนี้
มีใบเพชรนะครับ
เอาผมว่ามีใบเพชรดีกรีพี่น้องครับ
อันนี้เป็นลูกของปีศาจแดง
ครับ
แต่ว่าท้องกับเคฟสามหนึ่งครับ
เอาพี่น้องครับเราเป็นลูกของปีศาจแดงครับพี่น้องครับ
นี่ครับมีใบเอฟ
แล้วกับผสมกับกับเอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับท้องห้าเดือนประกันท้องครับ
จุดเด่นเนี่ยคือพี่น้องครับเอาผมยกขึ้นมาก็ได้ผมมีงัวขึ้นเป็นตัวเตี้ยๆนั่นผมขึ้นโพ้นพี่น้องครับนี่นะครับเมื่อนี้นะตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องลำตัวหน่อยเนาะ
ครับ
เอ่อเป็นงัวสีแดงพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้โบดนะครับแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องโครงสร้างหน่อยเนาะ
แม่นครับ
โครงสร้างลำตัวยาวพี่น้องครับกล้ามเนื้อดีแล้วก็เต้านมก็ดีหน่อยเนาะ
กระดูก กระดูกง่ายครับ
นะครับพี่น้องครับเป็นงัวไฟเฟรมใหญ่พี่น้องครับตัวนี้
แล้วเป็นสาวทองแรก
เป็นแม่สาวทองแรกพี่น้องครับว่าง่ายๆว่าตัวเนี้ยคือเป็นตะเลียงหน่อยเนาะ
แม่นครับ
คือได้ความสดได้ความสดได้ความสาวได้ความใหญ่พี่น้องครับตัวนี้คือจบอยู่นี่เลยเนาะมันไว้
แม่นครับ
เหตุผลที่ซื้อของมาไอ้ว่าตัวนี้
ผมมากระดูกโค้งสร้าง
ครับ
แล้วเป็นงัวที่เป็นใบมีมีมีใบเอฟของมันนะครับ
ครับคือว่าพัฒนามาแล้ว
แมนครับ
นะครับตัวนี้เอาผู้ใดไปเลี้ยงต่อก็สามารถพัฒนาต่อได้เนาะ
แมนครับ
บัดนี้มื้อนี้ตัวนี้นะครับเป็นการเปิดจัวตัวแรกไอ้วันนี้นะครับคลิปแรกแม่สาวทองแรก
ช่องแรก
เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
อ่าลูกของปีศาจแดงทอง เค เอฟ สามหนึ่งราคาไอ้มื้อนี้
ครับ เอาพิเศษเบาๆครับ
เบาๆ
สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพัน บาท
แม่นครับ
พี่น้อง อ่าสมัยได้กี้เนาะว่าแต่หัวโลนติดทองว่าตั้งก็เจ็ดแปดหมื่น
แม่นครับ
แปดหมื่นนี่คือแรงตามกันแต่ว่าวันนี้คือได้งัวพันธุกรรมดีนะพี่น้องครับคือบามันสีแดงครับพี่น้องครับแล้วก็ทองพร้อมหาเดือนประกันทองบ่ต้องไปเฮ็ดทองยากพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็มีใบเฮดดีกีพร้อมพี่น้องครับตัวนี้ห้องไว้สามหมื่นเก้าพันบาทหน่อยเนาะ
สามหมื่นเก้าพันบาทเบิ้งเบิ้งหางแล้วครับนี่
เนาะ
ไงก็ขาผมครับนี่ที่สวมหัวพยุงนะครับ
อ่ะโอเคพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวจะได้ขายก้อนหมูละตัวนี้ว่าไงว่ากับซ้ำเลือดลอยเนาะนะบางคนมักบ่มีเงินซื้อเลือดลอยเอาสิไปเลี้ยงพี่น้องครับราคาบ่เกินเหนือหลายดอกเพราะว่ายังมันทองแล้วหาเดือนพี่น้องครับ
<laughs> แม่นครับ เป็นงัวสาวครับ
เป็นงัวสาวพร้อมสดๆพี่น้องครับตัวนี้นะครับอ่ะวันนี้เบิ่งตัวต่อไปที่นี่นะครับ
ได้สด
ตัวนี้เป็นงัวยังไงตัวนี้
เป็นนี่เป็นงัวแม่ สาวท้องแรกคือกันครับ
แม่สาวทองแรกกันหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเพราะว่าเป็นแม่สาวทองแรกครับตัวนี้นะ
ประกันส้นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องครับแต่ว่าวงไงว่าปีนี้หนาแรงหญ้าบ่มีมันกินยังไงคืออ้วนแต่ตัวนี้
หัวปล่อยธรรมชาติด้วยครับบ่มีหัวอาหารบ่มีหยัง
อ่ะครับพี่น้องครับผมว่างัวเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติละ
เนี่ยก็คือยังเห็นนะครับปล่อยตามน้าตามทงครับนี่
อ่ะพี่น้องนะครับว่าไงว่าตัวนี้คือมันมันมีลูกพอมีลูกแล้วมันก็ต้องเหลี่ยมหน่อยเนาะ
สี่ถึงห้าเดือนครับ
ฮะ
ท้องกับวีเอลโลโจครับ
ทองกับ วี แอล โลโจพี่น้องครับตัวนี้เราผสมกับพอนอกพี่น้องครับตัวนี้นะครับสี่ถึงห้าเดือนหน่อยเนาะ
แม่นครับ ครับผม
จุดเด่นหนึ่งคือความสดหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ได้เรื่องความสดพี่น้องครับแล้วก็ได้เรื่องเม็ดสีพี่น้องครับตัวนี้มีความเป็นคือว่าไงเป็นประมาณหูสั่นพี่น้องครับว่าได้เขาซื้อนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อดีแข้งขาสมส่วนพี่น้องครับแล้วก็ลึงนี่แทบบ่มีเลยลึงกระชับพี่น้องครับพวกนี้นะครับแล้วก็โบดเข้ม
แม่นครับ
เป็นแม่สาวนะครับพี่น้องทองแรกพี่น้องครับตัวนี้ไอ้แม่สาวทองแรกนี่นะครับตัวนี้ประกันทองสี่ถึงห้าเดือนกับวีอโรเจอร์หน่อยเนาะ
แม่นครับ ครับ
ราคามื้อนี้ครับไอ้
เอาง่ายๆนะสำหรับ ทางช่องหมูหันนะครับที่มายามกัน
ครับ
สาวเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้คือได้เรื่องความสดได้เรื่องความสาวนะครับได้เรื่องความสมบูรณ์ สองหมื่นเก้าพันบาทสมัยได้กี่บ่ต่ำกว่าสี่หมื่น
เรื่องใหญ่เรื่องหนาครับ
นะครับพี่น้องตัวนี้คือตามพ่อเศรษฐกิจแล้วแต่ว่าผมบอกว่า หันหาซื้อว่าต้องซื้อตอนถือ ผมอยากจะบอกพี่น้องให้ฟังว่าบางคนเนี่ยไปซื้อตามกระแสซื้อตอนแพงขายตอนถือแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยง
แม่นครับ นี่ครับ
เพราะว่าสิได้คัดเกรดเลยพี่น้องครับตั้งแต่ตัวนี้ก็เป็นซื้อเพราะว่ายังไม่ได้เรื่องพันธุกรรมโครงสร้างตัวนี้ก็ได้เรื่องความสาวความสดหน่อยเนาะ
ครับผม
อ้าวราคากับบ่แพงพี่น้องครับสองหมื่นเก้าคือราคาของซื้อ
ครับ
ส่งฟรีผมไป
ส่งฟรีเลยรถถูกตัวครับที่ห้องมา
อ่าส่งฟรีเราก็ถูกตัวเนาะอ่าพี่น้องครับอันนี้เบื้องตัวต่อไปนะครับอันนี้คือตัวที่สามเลยเนาะตัวนี้มันได้ลูกตัวว่าตัวนี้
แม่ครับ ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะอ่าตัวนี้
ตัวที่สองอยู่ในท้องครับท้องล็อกโคหกเดือน
ล็อกโก้หกเดือนล็อกโค ตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องคอมโบหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวนะครับเอ่อสีแดงเด่นเข้มดีครับคลิปหูดำแข้งขากระดำเครื่องเพชรกระดำ
แม่นครับ
อันนี้คือโบทุกหม่องครับพี่น้อง
ประกันส้นสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ประกันส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีหน่อยเนาะนะครับแล้วก็
แม่นครับ
ประกันทองความหาเดือนถึงหกเดือนก็ได้
ห้าถึงหกเดือนครับ
ห้าถึงหกเดือนเนาะ
กับลอกโค
ประกันอ่ากับล็อกโคนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นงัวใส่ฟิล์มกลางๆนะครับตัวนี้นะครับเอาราคาตัวนี้มื้อนี้
เศร้าหกครับ
สาวหก
แม่นครับ
พี่น้องครับบางคนบอกว่าเวลามันเฮ็ดคลิปอย่างงัวคือตัวน้อยแท้เวลาเฮ็ดถึงอยากให้มันตัวใหญ่คือเขาไกลๆที่พี่น้องมันสิเห็นตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็สิเห็นไกลๆสิ
นี่ครับ ก้นหลุมท้ายครับ
แต่ว่าวันนี้นะผมผมจะอยู่ไกลๆมันก็สิเห็นอ่าลักษณะทุกอย่างทุกตัวแต่ว่า
แม่นครับ
เวลาส่งตรงปกแน่นอนพี่น้องครับบ่ต้องว่างัวน้อยตัวใหญ่
บ่ต้องยานครับขันบ่ต้องพกบ่ต้องจ่ายเงินค่ารถ บ่ต้องจ่ายค่างัวแล้วพิเศษครับ อี พี นี้ไม่ต้องมัดจำ
บ่ต้องมาจำอีก
เจ็บปลายทางครับ
โอเคพี่น้องครับอันนี้คืออ่าขอสำหรับพายุพายุฟ้าพืชใจง่ายได้เนาะ
แม่นครับ
ไปะตัวต่อไปไอ้มื้อนี้นะครับก็ถือว่า
หมาแม่ลูกครับ
มาเบิ่งแม่ลูกทุกมื้อนี้ผมว่าแม่ลูกอันราคาถือก็งอทองพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้ถือก็ถือว่าพี่น้องบ่ดักซื่อๆ
แต่ว่าไปมืดย่านครับเมื่อวานนี่มีแต่สามสี่หมื่น
เอา
อ่ะนี่ครับ
เอาพี่น้องครับว่าหันนะครับบอกง่ายๆว่ามื้อวานนี่เข้าไปนะมีแต่ราคา สามสี่ หมื่น
แม่นครับหลาย
บ่แม่น สามสี่ หมื่นธรรมดามื้อวานนี่ผมไปเบิ่งมีราคา หกหมื่นห้าหมื่นห้า
แม่นครับ
แล้วก็ห้าหมื่นเก้า
แม่น
นะพี่น้องเพราะว่าผู้ใดเบิ่งคลิปผมย้อนหลังได้เพราะผมเฮ็ดคลิปอยู่วันลง YouTube
อันนี้เอาไปสองรุ่นสามครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้เราเป็นงัวสองรุ่นสามเนาะแม่เขานี่เป็นงัวหัวกิเนาะเขากิ
แม่นครับ
แต่ว่าลูกนี่ลูกธรรมชาติป่ะนี่
ลูกหัวโลนธรรมชาติลูกช็อกโกแลตครับ
พี่น้องครับผมว่าตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตพี่น้องครับ
เสียบตาครับตัวนี้
ตัวนี้คือจุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีเนาะเป็น
ลูกตัวเมีย
เป็นงัวโตแม่พี่น้องครับเป็นเม็ดสีแดงกับแสบตานี่คือแดงเป็นมะขาม
แม่ประกันส้นสูงร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่เขาประกันทบสูงกว่าที่ที่บวกเนาะ
รุ่นทองนะครับแม่ผสมสติงเล่ได้ที่เขาเดือนที่สองแล้วครับ
แม่ผสมแล้วจากเดือนที่สองหน่อยเนาะเอาพี่น้องตัวนี้แม่เขาสูงได้ตัวนี้
แม่ครับ ร้อยสี่สิบบวก
แม่สูงกว่าสี่สิบบวกเนาะ
แม่นครับต่ำกว่าร้อยสี่สิบถ้าพ่อหัวไม่ต้องเอาครับ
บาง โอเค อ่าพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องอ่าการส่งลูกพี่นะครับ
ลูกแรกครับ
เป็นลูกตัวแรกของน้อยตัวนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ได้เรื่องให้ลูกสีเจ็บๆพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงัวเฟรมกลางๆครับ ซื้อสองรุ่นสามนี่ราคาได้มื้อนี้
เอาพิเศษไหมครับ พิเศษแบบว้าวครับเศร้าเก้าครับ
ว้าวเลยไป สาวเก้า
แม่นครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทซื้อสองรุ่นสาม
แม่นครับ สองรุ่นสามครับ
คือเห็นลูกมาแล้วหน่อยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับนี่ครับลูก
อ่ะ ก็ถือว่าราคานี่ก็มาต่อเอาพี่น้องครับเพราะว่าหยังราคางัวสิถือสิแพงตามท้องตลาดเพราะว่าบางมือถือบางมือแพง
แม่นครับ
แม่นว่าแล้วก็พี่น้องอยากได้คือหันอยู่นี่คือสื่อความสบายใจเนาะ
แม่นครับ แม่นครับประกันสองเดือนนี่เอาครับ
เพราะว่า เนาะ
ตำหนิภายนอกตำหนิภายในประกันหนึ่งเดือน
ครับ
มีปัญหาโทรหาพยุงได้สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่ะโอเคครับป้าคนนี้ตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับ
เป็นงัว
เป็นแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะแต่ว่างัวตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ความสูงเขา
แม่นครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
พี่น้องครับตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องครับตัวนี้ครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นงัวนวลๆพี่นะครับก็ถือว่าเป็นสีแดงแต่ว่าหางไม่ได้แดงเข้มครับพี่น้องและที่นี่เนี่ยก็อ่าลูกเขาตัวนี้นะครับ
นี่ครับลูก เป็นลูกฮุตตันนะครับ
เป็นลูกฮุตตันน้อยเนาะ
ได้สองเดือนกว่าครับ
ได้สองเดือนกว่าพี่น้องตัวนี้คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแล้วก็แม่ท้องว่างเพราะว่าอ่าลูกเพิ่งได้สองเดือนน้อยเนาะตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือเรื่องโครงสร้างเนาะแม่เขาตัวใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม แม่นครับ
มีตำหนิอะไรวะตัวนี้
ไม่มีตำหนิใดๆครับประกันตำหนิเหมือนเดิม
อ้าวมีตำหนิหน่อยเนาะอ่าโอเคพี่น้องครับเอาหน้าแม่ลูกคู่นี้ราคาได้มือนี่
สาวเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องตัวนี้คือเป็นว่าอ่าเฟรมใหญ่อยู่ไหนเนาะ
ไงครับไงไง
ร้อยสี่ห้าบวกเนาะ อันนี้เขาขายซาวเจ็ดห้าร้อย
สาวเจ็ดห้าร้อยส่งฟรีหนึ่งร้อยโล
เอา ส่งฟรีร้อยโล
ขันปตอ
ครับ
ขันต่อว่ากันที่หลังครับ <laughs> บอกง่ายครับนี่
อ่ะว่าเป็นยังครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคนะครับไปะตัวต่อไปไอ้ที่นี่
ต่อไปเป็นพอพันธุ์นะครับ อนาคตพอพันธุ์ ที เอฟ ซี พี่น้องถามหามาหลายว่า อี พี ที่แล้วช่องหมูหันเบาพอพันธุ์ของพยุงฟาร์มให้เบิ่ง
ครับ
เพิ่นถามหลายเพิ่นอยากได้แต่มื้อนี้ผมจัดให้ครับ
ครับ ลง มือนี้มีพอพันธุ์เห็นบ่เหลือเครื่องสามตัวเนาะ
สามตัวครับ
เอาไอ้วันนี้เบิ่งตัวแรกเนาะตัวนี้
ตัวนี้ลูกวิเอาแล้วโจครับ
ตัวนี้ลูก วี แอล นะไอ้เนาะ
มีใบครับ
อายุครับตัวนี้
สิบเอ็ดเดือน
พี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นหนึ่งคือเรื่องเม็ดสีเนาะพี่น้องครับเรื่องเม็ดสีความโบดนะครับ
กระ กระดูก
แล้วกระดูกแข้งขาสมส่วน
แม่นครับ
กล้ามเนื้อกับมันแล้วพี่น้องครับเราจุดเด่นหนึ่งคือ
เบื้องท้ายครับ
อ่าคลิปหูดำไข่ดำลึงกระดำพี่น้องครับเห็นบ่เนี่ยนะครับปลายเขากระดำแล้วก็ชีดสี่ภาคองศาเนาะหานางัวที่คุ้มฝูงต้องบ่ยานบ่ยอนบ่ยานมันยังสิแม่นพี่น้องครับบ่ต้องจับใส่พี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นงัวโตผู้น้อยอนาคตไกลถ้านาเลี้ยงต้องเลี้ยงรุ่นนี้เพราะว่ามันยังสิบ่ได้หานาบางทีเอารุ่นใหญ่ไปแต่มันเอาบ่ฮู้เนาะ
แม่นครับเขาต้องฝึกซ้ำนี่
อันนี้ไปฝึกเอาแต่น้อยนะครับตัวนี้ไอ้อ่างัวผู้น้อยตัวนี้เบอร์ตัวนี้ราคาได้ไอ้มื้อนี้
จัดไปครับราคาที่พยุงเปิดไว้คือส่งฟรีร้อยโลบ่มีต่อรองนะครับ
ครับ
ราคาขายเลยครับ
ครับ
สิบเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
กับว่าเกินเนื้อหลาย
<laughs> บ่เกินเนื้อหลาย
แล้วก็ได้ใส่ถึงอ่านใส่เนื้อถึงความงาม
อ่านเนื้อก็ได้ความงามก็ได้พอพันก็ได้ถ้าเลี้ยงสามสี่เดือนบ่มีกำไรเอามาคืนผมครับ
เนาะเพราะว่าอย่างตีมันก็ใหญ่ไปหนาเพราะพวกนี้มันบ่ได้มันเป็นงัวที่อนาคตใหญ่ไปหนาหน่อยเนาะ
แม่นครับซื้อน้อยง่ายไปหนา สิบเก้าส่งฟรีร้อยโลครับ
อ่ะโอเคพอสิบเก้าส่งฟรีร้อยโลหน่อยเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับเพราะว่า
ตัวไปนะครับเป็นลูกเคฟสามหนึ่งครับ
พี่น้องครับตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแต่ว่าตัวนี้สิกระดูกโครงสร้างใหญ่
ดูง่ายครับไป
ตัวนี้ดูกใหญ่
เลยไปพุ่น
หันหางัวโครงสร้างใหญ่เนื้อถึงได้มาพี่น้องครับ
อันนี้เป็นหัวโลดนะครับ
เฮ็ดเขาแล้ว
อยู่นี่นี่
เอาพี่น้องครับคนนี้เป็นว่าเป็นงัวบรามันลูก
นี่ครับ เคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องความโบด
กระดูกง่ายครับผมนี่
กระดูกแข้งขาใหญ่ตัวไหนกระดูกว่าใหญ่แต่ว่าเนื้อหนังมาแล้วแต่ว่าตัวนี้คือในเรื่องโครงสร้างนะตัวนี้คือผู้ได้มักเฟรมใหญ่ๆนะครับตัวนี้งัวหน่อยพวกนี้มันเบิ่งก็ได้ออกเพราะว่ามันได้ในร่นขนร่นพอมันใหญ่กว่านี้มันอาจจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้คือในเรื่องความบดพี่น้องครับคลิปหูดำแข้งขาใหญ่ไข่ดำพี่น้องครับตัวนี้
แมนครับ ไข่สองข้างเต็มใบครับ
แล้วก็ชีกกระชับดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับกระดูกใหญ่ถ้าผู้ใดต้องการโครงสร้างใหญ่ๆเพราะว่าคนอีสานมันเขาคือมักกระดูกใหญ่ๆหันกระดูกน้อยเพิ่นว่าเพิ่นว่ามักคนใดได้กระดูกใหญ่ๆเพิ่นว่านะครับเอ้าไอ้มื้อนี้ตัวนี้ราคาได้มื้อนี้
แมนครับ สิบเก้าครับ
หมื่นเก้าพันบาทด้วยกัน
แมนครับ
พี่น้องครับวันนี้ห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
เบิ้ง กระดูกขานี่กอดกับว่าหุ่มเริ่มนี่ <laughs> ง่ายแฮง
เนาะ กระดูกง่ายครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า
แมนครับเป็นพอพันธุ์ได้
ผลพอพันได้แต่วันนี้ผู้ได้มักสีนี่พี่น้องครับให้เลือกเดี๋ยวคนละอย่างเลย
แมนครับ
ตัวนี้จุดนี้คือเรื่องเม็ดสีนะครับตัวนี้คือสมัยนี้เขาว่าต้องใช้แว่นตาเบิ้ง
แมนครับ
คือเป็นสีแดงแสบตาสีแดงเป็นบักขาม
อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องเม็ดสีหน่อยเนาะ
นอกนอกหนาครับ
อันตะนอกกระตั้งตรงดีหน่อยเนาะ
นอกไง
ลำตัวก็ยาวหน่อยเนาะพี่น้องครับลำตัวยาวพี่น้องลำตัวยาวตะนอกตั้งตรงกับขาหน้าแล้วก็สีดีหนังหนังก็ดี
แมนครับ ไม่มีด่างครับ
ชี้กระชับเลยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับเนื้อหนังดีพี่น้องครับไข่กระดำพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือสมสมส่วน
ครับ
ตัวนี้จะได้เรื่องความสมส่วน
สิบเอ็ดเดือนเฮือน
ตัวนี้จะได้เรื่องกระดูกโครงสร้าง ตัวนี้จะได้เรื่องเม็ดสีลำตัวที่ยาวหน่อยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เอาไอ้มือนี้ตัวนี้ราคาได้มือนี้
สิบเก้าครับ
สิบเก้า
ส่งฟรีร้อยโลเฮือนครับ
แสดงว่าอยู่นี่มีในตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แมนครับ
ทุกตัวแล้วแต่คนที่มักแต่ว่าตัวแรกนี่คือความ smooth เนาะกล้ามเนื้อ
ครับผมไง
ตัวนี้จะเรื่องกระดูกโครงสร้าง
กระดูก แม่ในสี
ตัวนี้จะได้เรื่องสี
แมนครับ
อ่ะพี่น้องครับวันนี้มีในตัวเอาว่าไงว่าไม่ได้ตัวพอฟังพอต่อทุกวันนี้เอานะครับ มันหยอกมูแต่ว่าตัวนี้พี่น้องครับวันนี้ถือว่าเป็นงัวงามพี่น้องครับเอิ้นว่างามได้ว่าตัวนี้
อันนี้นะนะยันยน อี พี ที่แล้วตัวนั่นที่เขาเอากันครับสิบเก้าหาร้อย
ครับ
ญาติกันครับบ่ถึกบ่บ่พอแต่ว่าสุรินทร์ได้ไปครับ
แสดงว่าตอนนั้นคือญาติกันเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นญาติกันครับเพราะว่างัวกัดสูสีกับ
ครับนี่เบื้องตัวที่ว่าที่เด็ดที่สุดในในมือนี้ไว้บอกได้บ่
เด็ดเลยครับตัวนี้
เพราะว่าหยังตีพี่น้องครับเพราะว่าเบื้องในคือเป็นง่วงงามพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นว่าไงว่าจุดเด่นคือเรื่องหนังหนาๆย่นๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ หนัง สิบสิเขาสิบเอ็ดเดือนครับ
พี่น้องครับเป็นงัวสาวพี่น้องครับเพชรเขาแล้วนะครับอายุสิบเดือน
อันนี้บ่ทันได้เห็นเขาด้วยครับแต่บ่ทันได้มี
ถ้าได้เขาบ่แต่ว่าถ้าได้ปงได้เนาะ
แม่นครับ บ่ทันได้โป่งครับ
เอาแสดงเป็นงัวสาวหน่อยพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นคือเรื่องหนังหนาๆย่นๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จุดเด่นคือเรื่องเรื่อง
เป็นลูกเคฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่นครับ
พี่น้องครับเช็คกระชับหนังหนาดีพี่น้องครับหนังมาแต่หน่อยนี่พี่น้องครับเบื้องท้ายเขาเนื้อหนังมาแล้วเรามีความโบดพี่น้องครับโบดเข้มแข้งขาสมส่วนพี่น้องครับตัวนี้นะครับจุดเด่นคือเรื่องกล้ามเนื้อให้พี่น้องเบิ้งเลยครับว่าหนาคักนะครับหนาเขาก็งามพี่น้องเบิ้งแล้วนะครับเบิ้งหนา
หนูหันหน้ามานี่
ย่นย่นพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่าย่นย่นเลยพี่น้องตัวนี้อายุสิบเอ็ดเดือนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
สิบเดือนเจ้าสิบเอ็ดเดือนจุดเด่นคือลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยพี่น้องครับตัวนี้งามคักอายมือนี้ยังไงครับมือนี้
ไงก็ตัวเถิกผมได้ครับผมเลี้ยวเบิ่งแล้วลำโตเพิ่นดีก็ตัวเถิกครับ
เนาะเขาว่ามีความลึกเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลึกหนังหลายกว่า
จัดโปรครับ
โปรพิเศษมือนี้หน่อยเนาะ
โปรพิเศษครับ
เอาราคาครับมือนี้
สิบเก้าออกเขาเองครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
ออกค่ารถเอง
แม่นครับ
เป็นแม่สาวหน่อยที่อนาคตไกลเพราะว่าหยังตีพี่น้องเพราะว่าซื้อสี่กับว่าขาดทุนหรอกเพราะว่าหยังตี
มันหนาคักเลยครับ
มันราคาบ่เกินเนื้อหลายแล้วที่นี่มันมีโอกาสไงไปอีกพี่น้องแม่นถ้าขายเนื้อเลี้ยงไปอีกปีนึงก็ได้เกินราคานี้พี่น้องครับ
แม่นครับ
ไปะพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับไอ้ที่นี่มันนี่มันเป็นเขาสู้โหมดคิตตี้ได้เนาะ
สาวโปรดโปรแบบโปรแบบพี่น้องว้าวครับ
ฮะคือแบบว่าว้าวเล่นบ่
ว้าวเลยครับสามตัวนี้พี่น้องสิตกใจ
ที่เป็นเบอร์เดียวเลยหน่อยเนาะ
แมนครับ
เอาพี่น้องครับว่าเบิ่งตัวแรกตัวนี้เห็นเขาแล้วพี่น้องเป็นสาวน้อยตัวนี้ครับอายุเท่าไหร่ประมาณ
อายุแปดถึงเก้าเดือน
แปดถึงเก้าเดือนพี่น้องครับตัวนี้ตัวแรกพี่น้องครับอายุแปดถึงเก้าเดือนนะครับตัวนี้ได้ว่าในอ้วนบันไดเนาะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองครับ
เอาตัวนี้นะครับตัวนี้คือกัน
เป็นบามันบ่แม่นงัวไทยขี่แกนด้วยครับ
ครับพี่น้องตัวนี้
บอกให้เบิ่งเลยครับนี่
ตัวนี้ก็เป็นบามันน้อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้จุดเด่นคือลำตัวยาวตัวนี้ครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับแค่อายุเขาได้หอดซื่อๆตัวไงว่ามันอนาคตอ่านได้ไปหมดแล้วพี่น้องครับตัวนี้สามตัวนี้หน่อยเนาะหนึ่งสองสามนี่ไอ้แต่ว่าตัวแรกจะบ่อ้วนปานใดแต่ว่าเห็ดเขาแล้วพี่น้องครับเอาไอ้ครับสามตัวนี้ครั้งนี้ไอ้
แม่นครับ สามตัวนี้ถ้าแยกกับพยุงไม่อยากแยก
ครับ
แต่ว่างัวสามตัวนี้จัดใส่กันไปให้พี่น้องอยากเลี้ยงซะแล้วพี่น้องที่ที่ตกใจสำหรับ ช่องหมูหันที่มาพ่อผมมื้อนี้ครับ แล้วก็สำหรับหัวหน้าเพิ่นมายามมื้อนี้ช่องหมูหันเฮาสิเป็นโปรสามตัวนี้แยกตัวละสิบห้า
แยกตัวละสิบห้า
ส่งฟรีร้อยโล
ครับ
แต่ขันยกครับเสาเก้าครับ ออกกันเอง
ถ้ายกคือสองหมื่นเก้าพันบาท
สามตัวครับ
สามตัวคือตัวละสองหมื่นเออสองหมื่นเก้าพันบาทคือสามตัวนี้
เก้าพัน เสาเก้าครับ
หาหน้าใหญ่คือตัวละหมื่นห้า
แม่นครับ
หาหน้าลงมาคือสองหมื่นเก้า
แม่นครับออกคารถเองครับ
ส่งฟรีป่ะนี่ ออกค่ารถเองเอาพี่น้องครับพี่น้องว่าตัวนี้
โตมาถึงหมื่นครับ แต่ว่าไง
ไม่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องครับก็คือว่าไงว่าเอาไปเลี้ยงคู่กันเนาะผู้ใดเงินบ่ฮอดสามหมื่นพี่น้องครับตัวนี้มีเงินสามหมื่นได้งัวสามตัวแล้วก็บ่เป็นงัวน้อยเนาะเป็นงัวที่เป็นบามันเขาพร้อมหน่อยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเป็นประมาณแล้วใหญ่สูงประกันส้นสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
เอาไปแล้วพี่น้องก็ทายพยาธิได้เพราะว่าทายพยาธินะครับอ่าขี่ข้าวตัวสั้นเข้าไปนะครับพี่น้องมันก็สิง่าย
อยู่ฟาร์มเป็นไหนฟรีนะครับ
กินหญ้ากินดี เฮ็ดให้ไปพร้อมกันไว้ก่อนไป
อ่ายาถ่ายพยาธิยาบำรุงแล้วก็ปากเท้าเปื่อยพยุงขีดให้ฟรีทุกตัวครับ
ก่อนก่อนส่งมอบเนาะ
ก่อนออกแมนครับแล้วการผู้ใดที่ใส่ขุมกะสนเขาให้ฟรี
อ่ะโอ มีคุ้ม มีมีสมุนไพรฟรี
แม่นครับมีขุมขายพร้อมขุมจากราคาอ่าห้าร้อยห้าสิบเขาเหลือสี่ร้อยเก้าสิบครับ
มีคุ้มขายพร้อม อ่าแสดงว่าบริการทุกอย่างอยากได้คุ้มงามก็มี
แต่กันซื้อง้อน้ำพยุงขุมหนังพยุงให้สี่ร้อยห้าสิบ
คุ้ม อ่ะโอเคพี่น้องครับ
เอาถึงครับ
อันนี้คือว่าไงว่าหาหน้าใครได้คือตัวนี้คือสามตัวนี้
สาวเก่าครับพิเศษออกเขาเอง
สองหมื่นเก้าพันบาท
<laughs>
โอเคไอ้ที่นี่ปะ
มาโปครับ
โปรตัวนี้พี่น้องครับนี่โปรสุดท้าย
นี่ นี่โปสุดท้ายครับ
บ่แต่ว่าว่าไงว่าเพิ่นว่าราคาถือเขาที่พี่น้องครับโปรนี่เพิ่นว่าว้าวๆเลยหน่อยเนาะ
งัวมีตำหนิแท้แน่นอนครับ
ประกันตำนี้แต่ว่าแม่นี่พี่น้องครับสูงประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่แล้วเนาะ
ประกันครับ ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบบวกประกันครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะบ่แม่นดอกเพราะว่างัวบ่คือควายแต่ควายเขาจะซีเรียสเรื่องความสูงเป็นเซนติเมตรเลยพี่น้องแต่ว่างัวนี่เขาเบิ่งเนื้อหนังต้นโตครับเอาที่นี่นะพี่น้องตัวนี้เบิ่งตัวนี้คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่น้อยเนาะ
แมนครับ สวัสดีครับ แม่ครับ
แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างครับลูกสองเดือนกว่า
ลูกสองเดือนกว่าแม่นี่ได้ลูกตัวไหนงัวตัวนี้
งัวตัวนี้ขันเบื้องตามเขาตามเนื้อหนังมันก็คืองัวได้ลูกตัวเดียว
ครับอ่ะ
แต่ว่าเอาหนึ่งสองไปยังเอาตามโตครับเอาตามสภาพ
เอาได้ลูกสองตัวเนาะ
เอาลูกสองตัว
เอาพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวได้ลูกสองตัวแล้วพี่น้องครับจุดเด่นก็คืออ่ามันได้ลูกแล้วนะครับแต่ว่ามันถังจอยสิพี่น้องครับแต่ว่าวันนี้นะเลี้ยงงัวจอยต้องไปอ้วนนี่มันมันมันดีแต่ว่าเอางัวอ้วนไปจอยนี่มันบ่ดีพี่น้องครับ
นี่ครับ งัวขาดน้ำเลี้ยงครับ
อ้าวแม่ลูกคู่นี้ราคาได้มื้อนี้
แม่ลูกคนนี้พิเศษแบบว้าวครับว้าวแบบว่าบ่ต้องดราม่าเลยครับ
ครับ
มีปัญหาอย่างพยุงรับผิดชอบเองให้โทรหาพยุงในการอ่าตำหนิต่างๆรับประกันต่างๆนะครับทางช่องหมูหันเพิ่นเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นผู้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งเพราะฉะนั้นมีปัญหาให้โทรหาพยุงเบอร์เดียว
ครับ
พยุงสิรับผิดชอบให้ทุกอย่างนะครับพิเศษสิบเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
ซื้อแม่แถมลูก
ซื้อแม่แถมลูกครับ
เอาพี่น้องครับเทเลียเราถือตัวละบ่ฮอดเก้าพัน
ออกค่ารถเองนะครับสิบเก้า
อ่ะพี่น้องครับสิบเก้าก็ถือรับตัวละแปดพันหาเนาะ
แม่นครับ
กับบ่แพงนะครับเพราะว่ายังเข้าไปเลี้ยงคณะมาเลี้ยงคุณดีๆอ้วนก็ได้ขายเกินราคาอยู่พี่น้องครับ
แม่นครับแม่มันก็ขึ้นแล้วครับ
เอามื้อนี้มีหมดแล้วเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ก็อ่าที่ลูกค้ามามาซื้อแล้วก็โทรสั่งนะครับที่มาบ่ทันบ่ได้ อี พี ที่แล้วก็ขออภัยนะครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าเพิ่นสิบ่ได้เข้ามาชม
ครับ
เพิ่นโทรสั่งเพราะพยุงประกันอยู่แล้วถ้าเกิดงัวไปบ่ต้องปกว่าใช่บ่โอเคงัวมีปัญหา ไม่ต้องรับวัว ไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่ค่ารถ
ครับ
ผมรับผิดชอบให้ทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับ เรื่องการประกันประกันภายนอกสองเดือนเอกสารการประกันของพยุงมีตามนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอย่างเอาไปประกันนี่ไปหาตำรวจเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นฉีจัดการให้เพราะว่าเขามีเอกสารยืนยันมีลายเซ็นของพยุงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องการประกันครับสองเดือนภายในพวกมดลูกออกมดลูกเย็บหัวมดลูกทะลัก ผมประกันให้หนึ่งเดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับ
เอาอาทีนี้ฟาร์มมาแซมมื้อนี้
ฟาร์มอยู่บ้านโคกสูง ตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุม มหาสารคามนะครับครับพี่น้องจับ จี พี เอส มาคือ จับมาพยุงฟาร์มบ้านโคกสูง หรือธนกิจฟาร์ม บ้านโคกสูงนะครับ มันสิลงมานี่เลย
ครับ ช่องทางการติดต่อครับอ้าย
ศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปดหก นะครับ อีกเบอร์หนึ่งคือ ศูนย์หกสอง หนึ่งสองเก้า แปดศูนย์สามหนึ่ง นะครับ มีสองเบอร์มีขุมมีเมาขาย
ครับ
ให้พี่น้องราคาถูกๆครับ
อ่ะสำหรับวันนี้ผมบ่รบกวนอ้ายนะผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ